ถ้า ถ้าจุนต้าเนาะ Pada นี่บ่ได้นั่นว่ะ ถ้าจุนต้าได้ถึงร้อย
ปาน
ถ้าจุนต้า
ว่าเป็นแต่อีโตนเจ้าของนะ
ตัดออกแล้ว มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อกับเฮาสองคนอยู่เด้อค่ะพี่น้องมาที่นี่ ครั้งแรกเนาะค่ะน้องน้องนุ่มมายามเนาะค่ะ Junta channel ค่ะ Junta channel มื้อนี้สิมา pattern กัน
สวัสดีค่ะ
เนาะสิมา pattern กันอีหยังวะติอีหยังวะติมีเมนูนำเสนอ ตับค่ะ ตับตับหวานเนาะค่ะเนาะตับงัวหน่อยงัวนุ่มมาค่ะมาบัดที่นี่ เอา เอามามามาอัน
สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาฮอดเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามพีพระดาแล้วเนาะเนาะพระดาพาแสบเนาะจ้าเนาะวันนี้ก็สิมาอัน
อืม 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 อืม
สังสรรค์กันตัวเนาะพี่น้องเนาะเอ็นหยังมีหยังสังสรรค์กันเฮากินหยัง ของแซ่บพี่น้องของแซ่บเนาะจ้าเนาะนี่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 มาเด้อมาเด้อ
นี่
สายดิบพี่น้องคัน
<laughs> สายดิบ
ผู้ใดบ่กินก็ลวกเอาซะก่อนเนาะจ้าเนาะเฮ็ดให้มันสุกเนาะ
อืม อืม
ผู้ใดมักดิบก็กินดิบเนาะจ้า
อืม โอ้ยอย่าเว้าหลายยายห้างหลายกะเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามล่ะค่ะเนาะก็ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคน
เอา อืม
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะเด้อที่เขามากำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ มา
แต่ละไม่ยังล่ะ
ค่ะพญา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องว่างยาสลบลูกก่อนเนาะจ้ะเนาะก่อน
<laughs> วางยาสลบ
คุณน่ะ มาเด้อจะเว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ
<laughs> เพื่อนสิหนีจากเขามา
อืมอย่าฝ่าวรำคาญเด้อพี่น้องเด้อโอ๊ตเอาเด้อจ้ะโอ๊ตเอาเด้อเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
เอ๊ะจังใดถ้าเฮามาทางเดียวกันเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เอามาซนอ่ะมาซนคำแรกก่อนจะงานนำเสนอนำเสนออันผักแข้งเคียงมะยายประดาวข้าวหมกอก
พี่น้องว่า เสนอเมนูแล้วบ่
เสนอแล้วตับหวาน
เจ้าเบิ่งนะ <laughs> พี่น้อง
<laughs>
เจ้าของวิสกี้เพิ่นกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเออเพิ่นซื้อไม้ไว้ให้เฮากินน่ะล่ะมา
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซื้ออันวิสกี้เนาะ
อ พี่น้อง จับเราได้พี่น้องมันยังแซ่บ
เออใส่มือขออนุญาตบัตรคำนะคะผู้ใดสายดิบก็มาค่ะมา
ป้าต่อ
ซนแก้วโอ๊ยซนตับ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 น้ำจิ้มเนี่ยกะคมตายบ่เอาเรื่องเลยค่ะพี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อคำอกอกค่ะ เอาซนอีกซนอีก
เออพี่น้อง
เปิบ
หยัดปับปับแต่บาทนี่ พี่น้องเอ้ยฮะ
เอา อืม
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 อืม อืม
เจ็บพี่น้อง บ่กินมั้
บอก บอกให้ได้มันคำไง
ใหญ่นี่เรากินซาพี่น้อง ต้องต้องทาอะไรเราประทันเนาะ
อืมน้องน้องค่ะค่ะ เอาเรียกมาอีกเรียกมาอีก
อืมเจ้าของคนสิบ่ได้กินละ
อืม
เอาก็เห็นแต่หนูแต่กองจ้ะ
อืมเห็นด้วยกันน่ะละน้ำใหญ่เนาะ อันน้ำอันเสนอผักแกงเคียงเนาะค่ะเนาะโหระพาค่ะ เรดิตเนาะค่ะเรดิตลาติเซียนมานี่ หอมปอม บักแตง นี่ค่ะ ต้นหอมยักษ์
หอม
อันนี้ค่ะหอมเป เนี่ยอีกอะเนี่ย
โหระพาบาซิลิกุม
บาซิลิคึม
ใช่บาซิลิกุม
ไอ้บาซิลิคึมผักกาดผักกาดฮอเนาะค่ะเนาะ
พันนะ เอ็ดเว้าภาษานั้นอีกพี่น้องภาษาไทยก็ยังเว้าภาษาเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมนะ
มาเด้อจ้ะมาเด้อมากินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะดับข้าวเนาะ
แก้ข้าวแก้ข้าวค่ะ อืม
ว่างยาสลบลูกก่อนเนาะจ้ะเนาะ
อืม แต่ว่าตับหวานอีหลีค่ะ ตับหวานค่ะ
อันนี้ก็ ผักหอมผักหอมเปเนาะ
เออหอมปี หอมปีหอมปี
ผักชีฝรั่งแม่นบ่พี่น้อง เอานี่
เออมา
เอาเอากินกินกิน
เอากระเทียมเขาอยู่ใส่ ข่อยคือเอากระเทียมมาอยู่
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ใส่ละขอมาอยากขออยากได้อยู่เด้อ
พี่น้องเอ้ยนี่กาลิกนะพี่น้องเนาะ กาลิกกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เอา
เอาโซนคำที่สองอ๋อว่าอยากสรุปอีกอีกก่อน ว่าให้ได้ที่อยู่พี่น้องมามาเอาอีกก่อน
โอ้ยว่างแต่อย่าสลบกับสิ ลูกเพื่อลูกที่สลบกับที่สลบก่อนแหละเนาะ
ชนแก้ว
สลบ Merry Christmas เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้ะ
อื ม อืม ช่องพระดาพระแสบกับจุนจ้า channel battle กัน วี เอส วี เอส แมนบอกเบาถึงบอก
ก็ซีแมนตัวแมนบ่พี่น้อง
ตัวเนาะ มามาพี่น้องต่อต่อต่อขัดจังหวะค่ะคำหกอกคือเก่าล่ะเอามาซ้นอีกโอ้ยคือมาตนหน่อยแต่สิแพ้อยู่ดิเนาะนี่เนาะ
คาดจังหวะเนาะ นี่ละ นี่ละ
นี่คนจีเบิ่งสองพระดาพระแสบหลายกว่านี่บัดนี้เนี่ย
เอาเอา
เอาเอาเอา
ผู้ใดกินต้นใหญ่ก็ได้กินหลายเนาะพี่น้อง
เอาผักก่อนค่ะเอาผักก่อน ผักได้ค่ะมันต้อง มันต้องตัดข้าวเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง
ยกแล้วบริข่าวได้อย่างเด้อพี่น้อง
ตีหวานจ่วยๆว่าได้เว้าลายยายห้าเนาะค่ะเว้าซ้ำหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ กินก่อนแล้ว
คำมันอกอกค่ะพี่น้อง อืม อืมอืมอืม
อืม
อืม
พี่น้องเอาน้ำเข้าตา
อืม อืม
อือฮึ หมดอีกแล้ว
จุดจุดจุดค่ะ
อือฮึมันเต็ม นี่ละ ต้องบลูทูธเอาก็ได้
กระเทียม หวานหวานมันมันเนาะ มา
ตับงัวน้อย
บอกข้าวไอ้พี่น้องตับง้อหน่อย ง้อนุ่มไหม คนใหญ่ซื้อมาไว้ถ่าเนาะ ซื้อมาไว้ถ่าน้ำอ่อนท่านว่าให้พวกเจ้ากิน แพทเทิร์นกันนะท่านว่าตีมันบอกภาษาอังกฤษหรอเอ้ยว่าว่าเป็น จบปหนึ่งปหกนะคะน้อง
เอออีหยังคือต้นยาวแท้พี่น้องผู้ใดกินไว้ก็ได้กินหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ทาไผนะ เอาไว้ไว้นะพี่น้องเด้อ
เนาะเราคือบอกคำก็เอาคำหน่อยแท้
อืม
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 คำบอกอกคำบอกอก น้อง ลิ้นอีกนะ มันได้คำใหญ่อีหลีเลยพี่น้อง มันสิได้จับหูดเนี่ยมันเอาเข่าเที่ยเดียวบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดได้
อืม
หืม นะ สู่ตายกันแล้ววะมันยอมแพ้หรอกพี่น้องเอ้ย
ถามตะลิ่นพี่น้องเอ้ยเมาก่อน
ยาย Pada บ่ยอมแพ้หรอก
กินไว้ก็ได้กินหลายเนาะพี่น้อง
กะยากินคำใหญ่อกอก พี่น้องเอ้ยคมตายบ่เอาเรื่อง
คือแซ่บแต่
โอ้ยยาย Pada เสียวเข่าลงบ่นะ ต้องกัดโหดกัดสองคำบ่เนาะพี่น้องมันใหญ่โพดเนี่ย
เอารถ
อืม อืมอืมอืม อืม
แก้วเลย
อืมอืม อืม อืมอืม
วัดหัวกันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าฝ่าลำคาญกันเด้อจ้าพี่น้องเนาะ เอาผู้นึงก็สำลักละ กินเมื่อละเด้อเจ้าของ เน็บโมยนี่ ผู้ใดบอกเอามาไว้เนาะ <laughs> เขามาฝากพี่น้อง เขาเจ้าเอามาฝากแสกินของเขา กินของเพิ่นแหละกินก่อนเด้อกินก่อนเด้อบ่มีเนาะ เพิ่นเอามาฝากแส กินของเพิ่นแล้ว เอา
อืม
อันนี้ใบอันนี้นะ แซ่บเนาะ อหย่างวันนี้ รอดอยู่บ่ พี่น้อง <laughs> ฟังจังหวะได้พี่น้องเอ้ย ต้นง่ายแล้วมันติดติดคอเพิ่น <laughs> มันติดคอเพิ่นนะพี่น้อง ก็ เอ็ดพี่ลึกพี่ลือเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาพี่น้องที่สมน้ำหน้าได้เนาะพี่น้องเนาะโพดโพน อ่ะอ่ะละละรอ อันนี้ก็นะเอาน้ำล้างคอกันเลยไป
มันดิมันยังทำยังไงมันหยำมันได้มันได้จริงคอ
อืม เป็นตาบอลอดได้พี่น้องเอ้ย
ขอโทษขอไปแล้วกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่น้องคนก็ที่สมน้ำหน้าเพื่อน คักเลยพี่น้องเอ้ย
กระดาษมาเยอะ
ของลง ของลงแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงของวันนี้นะมาแล้วพี่น้องมาแล้วเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งบ่ได้ เลี้ยงของพี่น้องของเพิ่นมาเลย
โอ้ย นะ
เอาน้ำน้องก็มาได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ดับข้าวเนาะเดี๋ยวนะ
มันก็ไงมันดับเก้า
อ่ะ ลิปสติกคือร้อนแล้ว โอ้
ความนี้
ตายสักคักพี่น้อง
อืม
กินน้ำพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
สิเกิดที่ดับกับคลิปนี้ พี่น้อง เกิดที่ดับกับคลิปนี้แหละพี่น้องอะ
เอาตับเอาตอนนี้ไงอันจุนตานั่นน่ะ
บ่เด้อเด้อ เดี๋ยวก็ที่เคี้ยวบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมึงรู้หาเราเอ็ดนะ
เจ๊
โอ้ย
ตอนใหญ่ไร
ก็ยักต้นใหญ่โพดอยู่ได้เราก็ได้
เกือบประหลอดเกือบประหลอด เกือบออกทางเก่า
อีหลีฮะแล้ว เจ้าที่ส่วนหมูมันบ่กินแซ่บได้นี่ ก็เจ๊เจ้าคืออีดันใหญ่พุ่นเลยเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆ
อยากดังไหลอยากดังไหล
แต่ต้นใหญ่ๆไหมพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
เอาเอาคำบอกอกเนาะ ป้าที่ตัว เออจับพูดอ่ะนะจับพูด
อืม
อืมอืมคำหน่อยมันบ่สะใจได้เฮ้ย อืม
รู้ละ เขาเราไว้ทุกในคลิปนี้ละ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง เออ ตีส้มขอมาโลจ้าแย้พดาสิปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง
เดี๋ยวที่ว่าขอแสดงความยินดี
อืม อืม อืม
จากมันยังนก
มันคำใหญ่ผม ยังไม่ได้
หนูมันง่ายผมมันยำบ่ได้
อืม ทั้งลงเหงา ทั้งหนึ่งทั้ง อืม
ดูโลลั่นเลย เอามาไว้นี่ก็เด็ดอันไม่เด็ด
อ่า ที่ดังที่ดังกว่าคลิปนี่แหละค่ะ อืม อืม
กินแซ่บเนาะ
อืม
ดังดังก็แซ่บคือเก่าเลยเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
อืม อืม น้ำจิ้มขมตายบ่เอาเรื่อง ตับบานจ่อยๆครับพี่น้อง อืม ลืมมือเก่าหรอค่ะลืมกล่องโอ้ลืมมัน ลืมไหม เอาเล่นไม่อีกเล่นไม่อีก
รู้
อืม เจ้าของ
คือเจ้าแถบ
เจ้าของเพิ่น เขานำเสนอเราตีผักอะผักเคียงอะ
เจ้านอนอะไรเดี๋ยว
เอาบอกมาละคือบริเห็นว่า
พี่น้องคนเห็นอยู่เนาะ
อืม
พักหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครั้งแรกเด้อค่ะเด้อ อันยูทูบเบอร์มาพอกันแพทเทิร์นกันเนาะค่ะเนาะ วี เอส วี เอส จุนจ้าชาแนล จุนตาชาแนล
แย่งกันกินพี่น้อง <laughs> เพราะมันวิ่นเดี๋ยวเด้อนี่หอนนะเด้อ
แย่งแย่ง แย่งกันกินค่ะพี่น้อง อืม
เจ้าดึงเจ้าจกคอยจก
โอ้ยบังกูด้วยลิ้นกับลิ้นหิคักลิ้นแหน่เพีย
เอาก็กินเนาะ
ร่นแปะแปะแปะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้ออันเน็บหมอยมาไว้เด้อค่ะเด้อเน็บหมอย เมื่อมันบอกแล้วมุกจกกระเป็ดได้อค่ะเน็บหมอยมันเป็นชื่อของวอสการ์ยี่ห้อเวียดนามของเวียดนามค่ะพี่น้อง
ยี่ห้อ
ไม่ว่าแยกภาษาคือว่า
วอด วอดกาของเวียดนามเนาะพี่น้อง
โมเมนนะคะ วัดปากวัดกาของเวียดนามเนาะค่ะเนาะ อุ้ยบอกมามาบอกอย่างไร คือเพื่ออันเอาผักมาไว้นี่คือเอานั่น
ยามันเหมิดติ มันลืมเมาละ
เอา มันลืมเตะเมาแล้วนะ มาค่ะมา อย่างบ้างอย่างสลบประสันจุนตาวา
อย่าสลบลูกเนาะพี่น้องแต่ว่าอัน
ลิ้นกับลิ้นพันกันแล้ว
ยายของลูกก็ที่สลบแล้วพี่น้องไปครึ่งหนึ่งละ ฮ้อนละเด้อ ฮ้อนละ
มา น้ำมีแต่น้ำเขา
น้ำเหมือนแล้วติ
จากเราขวดกดเก้าอีแส
กินยากเลยเพราะกินอยู่โอ้ยเทาพากันเทาติซื้อเนาะ น้องเอ้ย
เอาเถอะวะ
พอเลยได้น้ำเต็มแก้วอยู่ น้องเอ้ยเราไอ้ต้นใหญ่โหดบงนี้
อืม มันสิดังสิดับกันนี่ล่ะนี่ล่ะเขามันน้อยที่นี่มันน้อย
โอ้ยเบิ่งในหานะพี่น้อง
ตอนหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ามันคือ มันจะคากโพดอยู่เลย
ขักโผดด้วยเอาเอาขมตายบ่เรื่องน้ำจิ้มเฮ็ดเองค่ะน้ำจิ้มข้าวคั่วคั่วเมื่อวานนี่จ้ะพริกป่นกับคั่วเอง ค่ะมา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  อืม อืม
แซ่บอยู่เลย
อืมมันตับหวานอีหลีเด้อ
น้องมาเด้อ
เธอเข้มบ่น้ำจิ้มอ่ะ เข้มบ่น้ำจิ้ม
บ่ดอก
บ่เนาะ
นี่ละ
อืม ตับนะคะที่บอกรสชาติออกหวานหวานจ่วยๆเป็นมันๆพร้อม อืม เอาของมาเลยอืม อืมหมักมะละขมตายเปล่าเรื่อง อืม มาที่ได้ที่แล้วพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อ
สิบเอ็ดอะ
อืมอืม อืม
อันเก้ากับสิบห้าเด้ออันเก้ากับห้าเลยเด้อ
บ่ เอาอีกคำสุดท้ายพี่น้องคำสุดท้ายเนาะ ก็สิปิดรายการลงแล้วค่ะเนาะ รายการจุนตาชาแนลกับพระดาพาแซบ วี เอส นะคะเนาะ แพทเทิร์นแพทเทิร์น ค่ะ ผู้ใดสิดังผู้ใดสิดังกับงานนี่แหละค่ะ ลงมือนี่ค่ะพี่น้อง ติดตามรับชมพ่อกินอิ่มแล้วก็ อัพเลยค่ะ อัพโหลดเลยค่ะ สู่สาธารณะทั่วโลก ถ้ามากก็กดไลค์ถ้าใส่กดแชร์ผู้น่ะจำเพิ่นมา จำเพิ่นมาโอ้ยยายประดาคือบ่มากจังเลยเนี่ย
อืม
อืมอืม มีความคิดเห็นหยังเนาะค่ะเนาะ อยากให้เฮ็ดหยังครั้งต่อไปอยากให้แพทเทิร์นอีหยังกับคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง
โอ้ยปีละเทือนึงดอก
เอา
เราเป็นนั้นขี่รถมาหากันติ
เออปีละเที่ยละงวดลุ้นงวดลุ้น เนาะ บริวาร มันก็บ่ได้แล้วเนาะ แชทเว้ากันแล้วก็สิกินไผกินมันคือเก่ามันก็บ่แม่นแพทเทิร์นแล้วเนาะค่ะมันจังปีละเที่ย ปีหน้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยก็บ่แน่แล้ว มืออื่นอีก มืออื่นอีกค่ะหมึกกระดองยักษ์เนาะเนาะ
มาโอเค
หมึกกระโอ้ยเมาจังไหน หมึกกระดองยักษ์อีก แพทเทิร์นกันอีกคือเราได้ได้ว่า
เออ
ถ้า ถ้าจุนต้าเนาะพระดานี่บ่ได้นั่นวะ ถ้าจุนต้าได้ถึงร้อย
ปะ
ถ้าจุนต้า
ว่าเป็นแต่อีโตนเจ้าของนะ
ถ้าจุนต้าจะแนวฮอด สองร้อย สองร้อยวิวเนาะ
โอ้ย
แพทเทิร์นเนี่ยถ้าจุนต้าชาแนลถึงสองร้อยวิวมืออื่นพระดากับ จุนต้าชาแนลนี่สิแพทเทิร์นกันอีกปลาหมึกกระดองยักษ์ค่ะพี่น้อง ลงมือนี่ละอัพมือนี่เลยเนี่ยอัพอัพขึ้นนี่ละค่ะมืออื่นมืออื่นมืออื่นเนาะค่ะนะ
ไป พอแล้วสิบสี่ล่ะสิบสี่ล่ะ
เอาเอาคำสุดท้ายเนาะครับปลาทีโดส่งท้ายส่งท้ายเอามาโอเคยัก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 ค่ะ
พี่น้อง เรามา
อ๋อ
ปอ
โอ้ยมันเมาเมาดอกซ้ำเนี่ยเมาอีหยัง
อืม
กินมากมันเป็นไห
ปอเบิ่งหอ พี่น้อง
<laughs> มันก็หัวกว่านั่งสิแล้วมันก็สิติดคอมันทั้งกินทั้งหัว เดี๋ยว
เอาหยัง นี่นี่นี่
หอมปี เดี๋ยวแล้วค่ะพี่น้องคำสุดท้ายอ๋อ ป้าเดี๋ยวดู แต่ว่ากระแสวิธีเดี๋ยวไปตัวเด้
แซ่บอยู่เด้อพี่น้องแซ่บอยู่เด้อตับงัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แซ่บ
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะมันบ่สีแดงมันบ่มีเลือดทา พี่น้องเนาะ
ไฟมันเหลืองพี่น้อง
ไฟมันเหลืองไฟมันเหลืองที่กิ่งตับสดๆอยู่ได้จ้าตับบัดจุยจุยจุย มา
ตับงัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะตับ
อืม
เขาเอิ้นตับกะทิพี่น้อง
อืมอืม
ตับกะทิเนาะพี่น้องเนาะแซ่บอีหลี
อืม
บ่ค่อยมีเด้พี่น้องต้องไปสั่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะตับกะทินี่แซ่บอีหลีพี่น้องลองเบิ่งเด้อผู้ใดอั่นสายดิบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืมอืม
ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็กินสุกพี่น้องแซ่บอีหลีตับกะทิเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นตับกะทิจ้ะนี่สีมันสิเป็นสีอัน ตับกะทิมันสิเป็นสีแบบนี้ไหมพี่น้อง นี่
อืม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 
เขาเรียกตับกะทิค่ะนี่นี่นี่ ตับกะทิเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืมอืม
แซ่บ ถ้าแม้นนั่นตับงัวนุ่มเองงัวงัวที่มันมีอายุแล้วมันก็สิเป็นสีแดงเนาะจ้ะเนาะ
มันพลอย
มันก็ เหนียวอันนั้นนะมันก็สิเป็น
ออกหวานออกมันเดี๋ยวเอออืม
แม้นกับ มันเป็นตับกะทิอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม บ่ขาวอืม
ตับกะทิพี่น้อง หาหายากอยู่พี่น้องตับกะทินะ
อืม
มันบ่ค่อยอันใดเนาะจ้ะเนาะ
อีเนาะ
ต้องไปสั่งพิเศษอีหลีนี่อันนี้ตับกะทินี่
มัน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  มันมันหวานหวานเนาะ
แม้น
อืม
บ่มีกลิ่นเลย
อืม
ตับกะทิ ก็คือตับเป็ดตับอ่าไก่คือกันถ้าเป็นสีออกขาวๆนี่คือเอิ้นตับกะทิเนาะจ้ะเนาะ
อืม อืม
แซ่บอยู่
เข้ามาเข้าหาเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ Junta channel พาดาพาแซ่บด้วยนะคะ อืม
เจ็บเอากะทิ
จำเพิ่นมาบอกคือเราน่ะ เนาะฝากไว้เนาะอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้าเด้อ เนาะ
เนาะพี่น้องจังไดกะคลิปนี้กะเนาะเหงาเลย
ขอจบไว้แค่เท่านี้เนาะ
เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
<laughs> ปันโซยุนต้าว่าให้ยุนต้าว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะยุนต้า
ค่ะ
channel ค่ะแบบนั้นเนาะ
ค่ะ กด อันที่สุดท้ายแล้วค่ะ ลูกกระดิ่งกิ้งกิ้ง เนาะค่ะเนาะ
เพื่อติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิป
เนาะค่ะเนาะ จ้า
คลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเบิ่งขนาดจังใดเนาะ
โอ้ยบอกอะไรเพิ่นรู้จักไปหรอก เนาะพอเอายกมือขึ้นมาเนี่ย คอย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าฝ้าวสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรียวเลยพี่น้องคนละรำคาญ
เอ่อ ขอให้ทุกท่านเนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาไปใส่มาใส่ก็เดินทางปลอดภัยได้อค่ะเด้อขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ Merry Christmas ค่ะ
มาสค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง